สวัสดีค่ะ วันนี้ เอาสาระดีๆมาบอกนะคะทุกคน สาระดีๆฟังจาก หมอ หมอพงศักดิ์นะคะหมอพงศักดิ์ อาจารย์หมอนะคะ เขาบอกว่า เพื่อนๆสูงวัยหรือว่าคนแก่เนี่ยนะคะ ถ้าหกล้มเมื่อไหร่ใกล้ตุยเมื่อนั้น หกล้มเมื่อไหร่ใกล้ตุยเมื่อนั้นให้ท่องไว้เลยนะ แล้วสัญญาณบอกนะคะ หนึ่งความจำเริ่มเสื่อมลง นึกชื่อคนไม่ออกเวลาขับรถไปก็งงงลืม นะคะ นี่แหละ สัญญาณเตือนนะ ข้อสองกล้ามเนื้อเริ่มตีบ อืม ก็ต้องกินโปรตีนให้มากๆหน่อยนะคะออกกำลังกายโดยการเดินนะคะเดินเดินเร็วๆก็ได้ ข้อสามกระดูกพรุนค่ะ คนแก่แล้วเริ่มกระดูกกระดูกเริ่มพรุนนะบางด้วย ปวดไปสารพัดปวดปวดตาม เอ่อเขาเรียกว่าปวดไปหมดแหละปวดเนื้อปวดตัวต้องกินผักนะ กินผัก ใบเขียวนะ เพิ่มแคลเซียม อ่าเพิ่มแคลเซียม ข้อสี่ ข้อเริ่มแข็งข้อเข่าเอ้ยข้อคอหลังบ่าไหล่ปวดไปหมด ทำอะไรนานๆก็ไม่ได้ ปวด ตามข้อข้อมือนี่ก็ปวดนะกำ กำไม่กำไม่ได้เลยแข็งเลยนะคนเริ่มแก่เนี่ยข้อมือพยายามกำเข้ากำออกนะตื่นนอน ทำทุกวันก่อนนอนก็ทำนะ กำมือกำมือเนี่ยค่ะกำปล่อยกำปล่อยนะคะ ข้อห้าเขาบอกว่าคนแก่เนี่ย เริ่มรู้แล้วหกล้มเมื่อไหร่ใกล้ตุยเมื่อนั้นเพื่อนๆสูงวัยก็พึงระวังไว้นะข้อห้า ทำท่าเหมือนจะหกล้มบ่อยๆนะถ้าล้มแรงล้มมากล้มล้มอย่างอุบัติเหตุร้ายแรง ถึงกับต้องเข้าโรงพยาบาลก็จะติดเชื้อค่ะส่วนใหญ่จะติดเชื้อ นะ นั่นแหละล้มปั๊บเนี่ยมันก็เริ่มละ เริ่มใกล้ตุยค่ะ <laughs> ข้อหกนอนไม่หลับสัญญาณอีกอันหนึ่งคือนอนไม่หลับ คนแก่เราจะนอนไม่หลับนะก็ลอง วิธีแก้ก็ลองภาวนาดูสวดมนต์ทำสมาธิดูนะคะรวมจิตรวมใจไม่คิดอะไร เดี๋ยวก็หลับค่ะ ข้อเจ็ด การกินยาเป็นกำกำแก่แล้วต้องมียากินใช่ไหม ไม่จำเป็นเขาบอกไม่จำเป็นต้องกินทุกตัวที่หมอให้นะ ยากิน มากไปมันก็ไม่ดีนะคะ ตัวไหนที่เราพิจารณาแล้วไม่ควรกินก็เว้นไปได้ค่ะ อย่าไปกินให้มันมากจนเกินไปนะคะ แล้วเขาบอกว่าให้ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะ เดินในน้ำก็ดีค่ะ ประมาณสูงเมตรหนึ่งนะ อย่าให้ อย่าให้ท่วมตัวมาก เดี๋ยวจะเป็นตะคริวแล้วก็ อืม เป็นตะคริวแล้วก็จมน้ำได้นะคะ ครึ่งเมตรก็ได้ค่ะ เดินในน้ำ แค่นั้นน่ะ ออกกำลังในน้ำมันก็ดีค่ะ เดินออกกำลัง เป็นประจำตอนเช้าๆนะคะ นั่งนั่งนอนนอนนะ อย่า อย่านอนนาน นอนนานรีบลุกนะคะ ทำอะไรบ้างง่ายๆ ตอน ตอนที่เราอยู่บ้านเราก็อย่านิ่งดูดายค่ะ ปลูกต้นไม้ไปค่ะ ดีที่สุดเลยนะ ปลูกต้นไม้ นะคะ รดน้ำต้นไม้ เฝ้าการเจริญ เฝ้าดูการเจริญเติบโตของต้นไม้นะ ปลูกมันค่ะ เพาะ เพาะมันตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ มีความสุขค่ะ นะคะ ดูดอกมันจะออกตอนไหนอะไรแบบเนี้ย พอออกมาจิตใจเราก็ชื่นบานนะคะ เขาบอกว่าจะได้อยู่ดูโลกไปนานๆ เอ้ย นี่แหละเป็นข้อคิดนะ สำหรับคุณหมอพงศักดิ์นะคะ ก็ฟังมาก็มาเล่าต่อให้ฟังค่ะ ก็ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามนี้นะ อย่าลืม อย่าลืมสำคัญที่สุดคือการออกกำลังกายนะคะ สวัสดี